สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศที่อู่ช่างยุทธหนองโพกันสักหน่อย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ หลักๆก็คือเราจะพามาชมรถของคนดังนะครับ2คันเลย ที่อู่ช่างยุทธนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับนี่เดี๋ยว พามาอัปเดตรถลูกค้าก่อน รถพี่ออฟชัยภูมิครับ นี่ฮะรถลูกค้า12ล้อนะครับ Hino S700 นี่ครับตอนนี้ก็ลงสีเรียบร้อยนะครับพี่ออฟ ชอบสีนี้นะฮะ ก็ เขาค่อนข้างจะชอบโทนสีน้ำเงิน แต่ว่าออกใสๆหน่อยออกเป็นน้ำเงินแก้วประมาณนั้น ซึ่งมันจะแบบ มี2แบบ ก็คือเป็นน้ำเงินแก้วออกเข้มๆ2เป็นน้ำเงินแก้วออกแบบใสๆหน่อยประมาณเนี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็นี่ครับ กากเพชรเงาแวบเลย อันนี้คือในส่วนของฝาท้ายนะครับ เนี่ย ฝาท้ายคันนี้ก็จะเป็นฝาท้ายปีเนียม นี่ครับฝาท้ายก็กำลังทำสีอยู่ ตัวกระบะก็กำลังทำสีครับ เนี่ย โอ้โหนี่ครับเงาแวบเลยไหม เงาจัด สวยมากครับ เป็นประกายสวยจริงๆนี่อันนี้ตัวรั้วครับตัวรั้วก็สามารถทำกลางได้ครับผม นี่ครับสามารถทำเปิดข้างได้นะฮะคือวิ่งงานที่ใช้โฟล์คลิฟต์ตักด้วยประมาณนั้น นี่ครับคือกลางออกเลยกลางเหมือนพวก ตู้ทึบอะประมาณนั้นนะครับ กลางออกหน้าหลังเลย นี่ครับ อันนี้ตัวหัวเก๋งก็ยังไม่ได้ทำสี นี่ครับทำสีกระบะก่อน เดี๋ยวมีคันนึงครับที่ว่าสีสวย นี่พามาดูอีกคันอีกคัน2คัน3คันนี่ครับเดี๋ยว ตู้ทึบครับตู้ทึบอู่ช่างยุทธนี่ Isuzu FTR 240ครับผม อันนี้ก็สีน่าจะโทนคล้ายๆกันกับคันพี่ออฟเลยเนี่ย คันนี้ก็แปลงหน้าเป็น Isuzu Giga ซะด้วยเนี่ยครับแปลงหน้าเป็นกิก้า ภายในก็ VP เต็มเลย นี่ภายในเขาโอ้โห หุ้ม VP ครับ อย่างสุดเลยโอ้โหนี่ หนังสีครีมครับ สีครีมแล้วก็สีแดงเลือด นก เนี่ยครับ เครื่องเสียงโอ้เอาเรื่องว่ะ เครื่องเสียงคันนี้เอาเรื่องเลยครับ นี่ จอ Android นะครับมีแอมปีเรียบร้อยนะฮะนี่ตัวคอนโซลก็ หุ้มลาย Kevlar นะครับมีพวงมาลัย เอาเรื่องว่ะคันนี้ ใช้ได้ใช้ได้ น่าจะวิ่งงานด่วนแล้วเนี่ยดูมีกันโคลงหน้าด้วยครับคันนี้ใส่กันโคลงหน้าหลัง จากช่างเล็ก เนี่ยตัวนี้เป็นเบรกแห้งนะครับเป็น FTR 240 ขึ้นตู้ที่อู่ช่างยุทธเลยครับ นี่ กันโค้งหลังสเปคนี้น่าจะวิ่งงานด่วนดูทรงแล้วแต่ว่าอันนี้ไอตัวโช้คเขาไม่ได้ใส่ รถใหญ่แสดงว่ามันน่าจะไม่สับมากเท่าไหร่นี่ครับ สีสวยจัดคันนี้นี่ดูสีดิ โอ้โหมันประกาย แล้วก็คันนี้ครับ นี่เปิดไฟแล้ว สีสวยจัด ใสมาก นี่ครับสวยจัดเลยสีคันนี้ นี่คันนี้ครับ คันนี้เป็นรถดำมะพร้าวนะครับดำมะพร้าว เป็น S700 ครับผม เป็นสีเทา เหมือนเป็นสีเทาเมทัลลิกประมาณนั้นนะครับแล้วก็พ่นกากเพชรโคตรสวยครับ โหกระบะลูกใหญ่มาก S700 E3C ครับ12 ล้อเพลาเดียว นี่ฮะโอ้โหกระบะ ลูกโคตรใหญ่อะวิ่งมะพร้าวนะครับ นี่ ฝาทงฝาท้ายเต็มยศเลยครับ นี่ฮะเงาแวบเลย สีว่าสวยนะมาเจอชุดแต่งเหล็กเข้าไปนี่มันทำให้ สวยทำให้แบบมีประกายทำให้มันดูโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีกโอ้โห ลำนี้เดี๋ยวต้องรอชมครับผมถ้าผมถ่ายไม่ทันก็หน้าเฟซพิยุทธเลยครับ ลูกใหญ่จัด ลูกใหญ่อย่างนี้อารมณ์เหมือนพวกรถวิ่งผักเลยนะ เหมือนพวกวิ่งผักวิ่งล่องเลยครับ โอ้โหลูกโคตรใหญ่ น่าจะ7.5 เมตรได้มั้งเนี่ยดูทรงแล้ว7.4 เมตร 7.5 เมตรได้อยู่ นี่คันนี้ นะครับนะไดน่าเลยครับแคนเตอร์ใช่ไหมครับ แคนเตอร์
มิซูแกงเตอร์
โอ้โห กระบะเลสซะด้วย
มิซูคัตเตอร์
คัตเตอร์ <laughs> ไม่ใช่แหละ <laughs> มีมุก โอ้โหนานๆทีเจอตัวนี้แต่งสวย ปกติไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
ยังไม่เคยมาเลยนะรุ่นเนี้ย
ใช่ไหม
เนี่ยคันแรกในอู่
ยังไม่เคยทำเลยรุ่นนี้
ยังไม่เคยเลย
คันแรกเลย
คันแรกในอู่อ่ะ
โอ้โห สุดยอด
กระบะก็ต่อมาแล้วทำสีอย่างเดียว
มาเสริมล่อเสริมล่อ
อ๋อเสริมรอเดี๋ยวรอชมดีกว่าว่าคันนี้เดี๋ยวพอทำเสร็จไปยังไง คันนี้ไปทำมาจากน้าเล็กด้วยครับนี่ โดนเบรกทิฟฟี่มาแล้วนี่ครับเบรกทิฟฟี่ช่างเล็กบางแพครับผม ภายในก็สวยนะเดี๋ยวรอชม นี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่านี่อันนี้ก็รถเทรลเลอร์ของ ไม่รู้ว่าของใครแต่ว่าอันเนี้ย เลเซอร์เนี่ย วัยรุ่นพันล้านน่าจะรถของพี่บอลหรือเปล่า วัยรุ่นพันล้านครับ E3C ครับ อันนี้เป็น10 ล้อ2เพลาถุงลมหน้าแหนบหลังถุงลม บอกเลยว่าสารเกียวเนี่ยเขาชอบถุงลมจริงๆเขาบอกว่าถุงลมนี่วิ่งนิ่งกว่านะครับ มันนุ่มกว่าประมาณนั้น นี่อันนี้ก็จะเป็น E3 เฮ้ยทำไมประตูตัวนี้ไม่มีโชว์น่อง เนี่ยเป็น12ล้อมานะครับ12ล้อช่วงล่าง10น็อต2เพลาเบรกแห้ง แท่นแหนบ10น็อตนะครับ อันนี้ดูแล้วนี่ น่าจะต่อบรรทุกแบ็คโฮหรือเปล่า ต่อบรรทุกแบ็คโฮนะครับน่าใช่ดูทรงแล้ว น่าจะไปขึ้นกระบะที่อื่นมามั้ง ใกล้เคียงอยู่ เนี่ยครับ บันไดตอนเดียว เนี่ยเป็นเหล็กหมดเลย นี่อันนี้ก็รถสมหวังเอ็กเพรส ซีรีส์ครับผมโอ้โหนี่ดูรถลายดิ รถกี่ปีแล้วเนี่ยดูสีทุกคนโอ้โหสีสวยมากอะ สียังฉ่ำเลยครับ สีฉ่ำและสวยมากคันนี้ โอ้โหนี่ฮะดู นี่พลัง 8E ครับ JO 8E เครื่องคอม FL 8J นี่นะครับเครื่องคอมแท้เลย กระบะอะไรเนี่ย NH อะไรนะ อะไรนะ นึกไม่ออกเดี๋ยว <laughs> มันนึกออกแต่ว่าลืมพอจะพูดแล้วมันลืม เนี่ย กี่ปีแล้วเนี่ยคันนี้สีอย่างฉ่ำเลยครับดูสีดิ โอ้โห สีนี่เหมือนรถเพิ่งต่อได้ไม่กี่ปีอะ เนี่ย สีฉ่ำมากอันนี้มันขึ้นอยู่กับคนขับด้วยนะครับขึ้นอยู่กับ ทีมงานในหัวรถด้วยว่าดูแลดีขนาดไหน เนี่ยครับโอ้โห พลัง 8E หม้อน้ำมีเนียมแล้ว รถด่วนครับผม ชุดนี้ นี่อันนี้ก็เป็นวิกเตอร์26ครับ อันนี้เพิ่งไป ทำช่วงล่างมาใหม่อันนี้เนี่ยอันนี้มันคือ FL8J 260 แรงครับเป็น10ล้อเพลาเดียวแท้มา แล้วก็นำมาเพิ่มคันหน้าอีกหนึ่งเส้นครับจากอู่ช่างกุ้งครับผมนี่ มีถุงลมอยู่ อันนี้ถุงลมอันนี้ก็เอาไว้ยกตอนรถเปล่านะครับ นี่แหนบ2ตัวคานเส้นนี้ก็ คือจุดประสงค์ที่เพิ่มคานเนี่ย นะครับก็ ให้มันสามารถบรรทุกน้ำหนักเพิ่มได้เนาะจาก25 ตันครับ10 ล้อเนี่ยคือปกติ10 ล้อใส่ได้25 ตัน แต่ว่าพอเพิ่มคันหน้าอีกหนึ่งเส้นเนี่ย พิกัดในการรับน้ำหนักเนี่ยเพิ่มมาอีก5 ตันนะครับก็เท่ากับว่าสามารถบรรทุกได้30 ตัน เนื้อไม่เกี่ยวนะครับก็คืออันนี้ น้ำหนักรวมทั้งรถทั้งของ รวมเลย30 ตันนะครับ นี่แล้วก็นี่เลยครับเจ้าก้านกล้วยนี่ โอ้โห ตอนนี้ก็ขึ้นกระดูก น่าจะ ในส่วนนี้ก็ในส่วนกระบะหลักๆนี่ก็ น่าจะใกล้เคียงสมบูรณ์แล้วแหละ อันนี้เขาเก็บสีแล้ววะ เนี่ย แสดงว่าตัวกระดูกอันนี้ก็น่าจะ ทำสมบูรณ์แล้วแหละเพราะว่าอันนี้เขา เก็บสีแล้วครับเก็บสีตรงกระเชื่อมแล้วเนี่ยครับ อันดับต่อไปน่าจะ เตรียม ขึ้นพื้นแผงหน้านะครับ อ๋อเหลือนี่อีกตรงท้าย ถ้าใครดูคลิปของพี่ท็อป คือ แบบเขาเนี่ย เขาจะทำให้แบบว่ามันท้ายเนี่ยสามารถยกขึ้นลงได้ใช่ไหม ซึ่งมันมีแนวทางทำอยู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมารอชมกันนะครับ โอ้โหต้องบอกว่านี่คือเป็นคันแรกของอู่ช่างยุทธที่เป็นงานสไตล์นี้ครับ เนี่ยทีนี้เนี่ยมันจะ เรียกว่ายังไงมันจะเป็นการดัดแปลงสร้างสรรค์มันจะเป็นการคิดค้นมันจะแบบนั่นแหละเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่า พี่ยุทธเนี่ยเขาจะออกมา ประมาณไหนทำออกมาแนวไหนประมาณนั้นนะครับ ซึ่งไอตัวคานตัวกระดูกเนี่ยโอ้โหดูครับ เป็นเหล็ก H-beam นะครับ เนี่ยครับ ร้อยกับตัวคานเนี่ย เหล็กรางหล่อเนี่ยตัวคัสซี กระบะ นี่ครับร้อยอย่างนี้เลยครับแข็งแรงเอาอยู่แน่นอน อันนี้เป็นเหล็ก H-beam ครับอันนี้เป็นเหล็กรางหล่อเลยเนี่ย รางหล่อนะครับ ไม่ใช่รางพับรางหล่อเลย คือเน้นแข็งแรงเลยครับเนี่ยในส่วนเนี้ยคือมันจะ ไม่ได้เป็นส่วนที่รับหนักคือส่วนที่เน้นรับหนักเนี่ยคือจะเป็นส่วนตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เนี่ยครับ ก็คือตรงนี้ใช้ เหล็ก H-beam ไปเลย นี่ ประมาณนี้ครับ จะว่าไปนี่ก็โอ้โหงานคืบหน้าไวเหมือนกันนะเนี่ย คืบหน้าไวใช้ได้อยู่ คาซีอันนี้ก็ไม่รู้ว่าตัดออกไปเยอะแค่ไหนพอดีพี่ยุทธนวดอยู่ครับ ทำงานหนัก คือแนะนำเลยว่าหลายคนที่ทำงานหนักหรือว่าขับรถบ่อยเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้นวดสักครั้งเนี่ยน่าจะติดใจ คือเวลานวดเสร็จเนี่ยร่างกายเรามันจะแบบผ่อนคลายครับ มันจะแบบหายตึงเส้นก็จะแบบคลายมากขึ้น ทีนี้เนี่ยมันก็รู้สึกสบายตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนวดครั้งเนี่ย ติดใจนอนเหมือนผมแหละคือตอนเนี้ยโอ้โหบอกเลยว่าผมนี่ติดการนวดมากอย่างน้อยเดือนละครั้งอ่ะ ดีจริงครับนวดแผนไทยเนี่ย แนะนำเลย อันนี้ก็รถของเสี่ยยูครับผมเสี่ยยูแปดริ้วครับ กระบะ ขึ้นเสร็จแล้วเป็นที่แน่นอน นี่ครับ แผงข้างตัวรั้วครับผม นี่ตัวเสาเสานี่ก็เป็นเสาเหล็กหมดเลยนี่ครับ นี่ โอ้โหนี่ฮะ เลสนะเนี่ยสแตนเลส แผงหน้าเลส พื้นเลส แผงข้างเลสฝาท้ายเลสเลสทั้งหมดโอ้โห ใช้งานทนๆเลยนะเอาจริงๆ ทนทายาทเลยอย่างงี้ โอ้โหเนี่ยครับ แผงข้างฮะ นี่ ตัวรั้วครับเป็นแป๊บเลส ไอตัวเสาหน้าเสากลางเสาหลังเนี่ย ไอตัวเสากระบะเนี่ย ที่เขาทำเป็นร่องมาอย่างเงี้ยน่าจะเรื่องความแข็งแรงหรือเปล่า เนี่ยครับ น่าจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรง นะครับ ดูทรงแล้ว น่าใช่ นี่ฝาท้าย ตรงท้ายนี่ไม่รู้เขาขึ้นฝาท้ายหรือยังนี่ครับ งานคืบหน้าไปมาก ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอชมกันเลยครับ ตอนเสร็จนะครับเนี่ยทั้งสองคันเนี้ยแล้วก็คันอื่นในอู่ พอตอนเสร็จนะครับถ้าเกิดว่าสะดวกยังไงเดี๋ยวมาถ่ายให้นอน ไม่ต้องกลัว ถ่ายให้นอนครับนะ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับรอชมกันตอนต่อไปได้เลยเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ